สวัสดีครับพบกับผม Ace Vaper อีกแล้วนะครับ วันนี้มาพร้อมกับอีกผลงานหนึ่งของ vaporesso โอ้โห แต่ตัวนี้ออกบอกเลยนะว่าออกมานานแล้ว นั่นก็คือตัว Revenger นี่ Revenger เป็นชุด kit มาครบชุดแบบนี้เลย มีนี้ด้วย Vape Band แล้วเจ้า vaporesso Revenger จะเป็นอย่างไร เพื่อไม่ให้เสียเวลาเราลงไป up close and personal ใกล้ติดประชิดตัวเดี๋ยวค่อยกลับขึ้นมาสรุปแบบ FaceTime ลงไปเลยครับ ช่วง Up Close and Personal ใกล้ติดประชิดตัวกับ Revenger Kit ผลงานของ vaporesso แล้ววันนี้ก็จะใช้น้ำยาขนมชั้น Layer Jelly Cake ขนมชั้นไม่ใช่ขนมเธอ เรามาชมตัวนี้ก่อนนี่มาเป็นเซ็ตครบเลย จุ 5 มิล Revenger Kit Above and Beyond เหนือและเกินไปอีกของ vaporesso มีบอกสเปคคร่าวๆ ด้านหลังก็บอกมีอะไรให้มาบ้างแล้วมีสเปค มีบอกขนาดทั้งมอสทั้งแท้ง น้ำหนักทั้งสองอย่าง จ่ายไฟเท่าไหร่จอเท่าไหร่ รับความต้านทานได้ 0.05 ถึง 5 โอห์มทำ TC ได้มีโหมดต่างๆ เยอะแล้วก็ใช้ 18650 2 ก้อน ซึ่งในนี้ไม่รวมมาด้วย อีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าผลิตจากที่ไหนมีบาร์โค้ดฝั่งนี้ก็เขียน vaporesso แล้วก็ ต้องเปิดอย่างนี้ นึกว่าจะดึงได้ ดึงไม่ได้ <laughs> มันสงสัยมันติดอะไรอยู่สักอย่างตรงนี้มันควรจะดึงได้ไม่เป็นไร กล่องนี้ก็ <laughs> จบข่าวอ่ะจริงๆมันต้องดึงออกมาได้แหละ แต่สงสัยเก็บไว้นานเกินอ่ะเปิดมาดูนี่แพคเกจิ้งเขางาม ก็จะมีสาย USB เป็น Micro USB นะครับ อันนี้ออกมานานและน่าจะออกมาก่อน Type C ด้วยมึง เป็นสายถักอย่างดี มีซองดำก็จะมีพวกคำเตือน มีใบรับประกัน มีคู่มือ2เล่ม เล่มหนึ่งก็เป็นของเอ๊ะเหมือนกันเหรอ แล้วให้มาทำไม2เล่ม เดี๋ยวขอเปิดดูก่อน คนละภาษา ใช่ใช่คนละภาษา อันนี้ก็เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็บอกวิธีการต่างๆ โอ้เยอะ นี่ วิธีการเดี๋ยวมาทำให้ดูดีกว่า สวัสดีอนาคต Say hello to the future เปิดมาเปิดมันมีหลายสีนะครับตัวนี้ สีนี้สวยดี ชอบ ที่จริง <laughs> ใช้มาเดี๋ยวหาก่อน อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ใช้อยู่แบบดูสภาพ แต่ยังดีนะ หรือว่าเป็นตัวสี <laughs> เรนโบว์ นี่ยังไม่ได้แกะสติกเกอร์ออกเลย แล้วก็จะมีแท้ง จุ 5 มิล มีแท้งสำรอง มี O-ring อันนี้มี waistband ให้มาด้วย มี gasket เดี๋ยวเอา waistband ออกมาก่อน เหมาะมากสำหรับคนแบบผมปึ๊บใส่ซะหน่อย ดีกว่าไม่มีอะไรเลย ตัวแท้งตรงนี้ก็จะเขียน vaporesso มีเครื่องหมาย นี่ ลูกศรโค้งๆก็คือบิดไปเพื่อที่จะเติมปิดปุ๊บ ด้านบนก็เขียน VSGB 15 ด้านล่างเรียบง่าย NRG ปรับรูลมได้2ฝั่ง stopper ปรับข้างหนึ่งอย่างไรอีกข้างหนึ่งก็จะเป็นเช่นกัน ตัวนี้เป็น 0.15 โอห์ม เป็นแบบนี้ ไม่ได้เป็น mesh นะ เป็นลวด แล้วก็ตัวที่แถมก็จะเป็นแบบนี้ 2 รู เดี๋ยวก็ใช้ตัวนี้ตัวที่เขาติดมาให้นี่ รอ Prime Coil รอไว้ก่อน มันมีการ์ดอันนี้ให้มาด้วย ก็แล้วแต่ว่าเราจะเซตไหน 50 ถึง 110 ดีที่สุด 60 ถึง 80 ตัวนี้ก็จะเป็นตัวนี้ น่าจะเป็นตัวนี้ GT8 นี่ ใส่กลับไปแล้ว Prime Coil รอ ขนมชั้น ดูให้มันซึมออกมาด้านข้างๆ นี่ให้มันฉ่ำออกมาอย่างนี้เลย ถือว่าโอเค ครอบฝากลับ สวิงเปิด ล้างซะก่อน ล้างละ เติมน้ำยาเลย 5 มิล นี่ waistband ฝั่งนี้เขียนว่า Vape On ฝั่งนี้เขียน vaporesso เดี๋ยวเราตั้งรอก่อน แล้วก็ drip tip เป็นแบบนี้นะ เป็นแบบนี้ drip tip เป็น 510 แต่เป็นแบบ ของเขาเลยอะ โล่งดี มาเรื่องมอสบ้าง ปุ่ม เมนู ชอบกุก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 หนึบดี เปิด ฟึบ มี direction ของถ่าน ลบ บวก บวก ลบ ก็ลบ ฝั่งนี้ก็บวก พอใส่ถ่านก็ขึ้นมาเลย เป็นอะไรที่เรียบง่าย กด 5 ครั้งเพื่อเปิดหรือปิด 5 ครั้ง ปรับก็นี่ 5 วัตต์ ไม่ round robin ขึ้นไปทีละจุดหนึ่ง เวลากดแช่ก็จะวิ่งเร็วก็ข้ามเลย ไปจนถึง 99.9 แล้วก็พอขึ้น 100 วัตต์ ปรับทีละวัตต์และไม่มีเศษจนถึง 220 วัตต์ หน้าจอมีอะไรบ้าง มีบอกแบตเตอรี่เป็น battery bar สองฝั่ง บอกว่าอยู่ในโหมดอะไร อันนี้ก็เป็นโหมด มีหลายหลายระดับ แล้วก็ <laughs> นี่พอผ่านไปแป๊บหนึ่งมันจะขึ้น เส้นนี้พอดีอันนี้ใช้มานานแล้วมันมีรอย จริงๆไม่ควรจะมีนะ ก็ถ้าดับก็จะขึ้นเป็นนาฬิกาปลุกขึ้นมาใหม่ ต่อตรงนี้คือค่าความต้านทาน แล้วก็บอกค่า voltage ด้วยบอกว่ากี่วัตต์ แล้วก็เวฟไปแล้วกี่คำ เวลาที่เรากดมันจะวิ่งปื๊ดด้วยว่ากี่วินาที ถ้าต้องการเข้าโหมดนาฬิกาอยากดูเวลาก็กดนี่ ตัวนี้กับบวกก็จะขึ้นมาเป็นนาฬิกา อันนี้ตั้งไว้เรียบร้อยแล้ว แต่เดี๋ยวจะทำให้ชมว่าตั้งยังไง ถ้าอยากจะกลับหน้าจอว่า <laughs> ดูอย่างนี้ ก็กดปุ๊บ ไม่รู้เพื่ออะไร <laughs> ถ้าต้องการที่จะเปลี่ยนโหมด กดปุ่มกลางแช่ เมื่อกี้เป็นวัตต์ variable wattage ตัวนี้เป็น variable temperature จะเห็นว่าตรงนี้ขึ้นว่า SS พอเรากดไปต่อไป มันจะเป็น NI อันนี้เป็น NI 200 กดต่อไปมันเป็นไทเทเนียม แล้วก็เวียนไปที่ TCR Memory 1 Memory 2 Bypass นี่ก็คือเหมือนกับยิงสดจ่ายไฟจากฐานโดยตรง สามารถเข้าไป set System ได้ แล้วก็เวียนกลับมา นอกจากนี้ก็สามารถที่จะกดให้เวฟกับลบ เพื่อเข้ามา set set ก็ 1 อันแรกก็คือโหมดกดเข้าไปกดแช่ แล้วก็เซตตรงนี้ก็คือเมื่อกี้ normal high soft เลือกได้ พอพอใจก็กดแช่ variable temperature control ก็กดได้เหมือนกัน สามารถปรับตรงนี้สามารถปรับวัตต์ได้ อันนี้โอเคเลย พอใจก็กดแช่ ตั้งเวลา อันนี้ตั้งไว้เรียบร้อยแล้วอ้าวเลย pointer off number ก็คือถ้า off กดอย่างเมื่อครู่ก็จะเป็นหน้าจอดับสนิทไปเลย หรือว่าเป็น number number ก็คือจะเป็นแบบดิจิตอลตัวเลข pointer ก็เป็นนาฬิกาแบบนี้ เป็นนาฬิกาแบบนี้ แบบมีเข็ม default ก็คือถอยไป smart mode yes ก็ได้ no ก็ได้ มันจะปรับวัตต์ให้อัตโนมัติอ่ะเปิดไปที่ yes แล้วก็ screen time out 10 วิไล่ไปได้จนถึง มันจะไม่ดับจน 60 นาทีชั่วโมงหนึ่งเลย ตั้งไว้สัก 15 วิพอ brightness ก็แน่นอน ปรับความสว่างความมืดของจอได้แต่จอนี้สว่างชัดใช้ได้นะ ต่อไปก็ Puff Counter อันนี้ 933 คำแล้ว แล้วก็สามารถที่จะกดไป reset ได้ กดออก แล้วก็กด exit ออกมา มันก็จะอยู่ในโหมดนี้ อ่ะ เวลาก็ผ่านไปประมาณ 3 ชั่วโมง เมื่อกี้ออกไปขี่มอเตอร์ไซค์เล่นมา อันนี้ตั้งไว้แล้วไม่มีรั่วไม่มีซึมเลยตั้งไว้ 3 ชั่วโมง นี่นาฬิกาขึ้นมาแล้ว เราก็นี่เช็ค atomizer แปลว่าไม่มีอะตอมปัก ลงสวมหัวสิครับ New load yes นี่ไงมันถอยลงมาให้เป็น 55.0 ลองแค่นี้ก่อน เปิดรูลมสุด น้อยไปเยอะเลย 77.7 วัตต์ เรากลับขึ้นไปคุยแบบ FaceTime ไปสรุปกันครับ เป็นไงครับ เห็นกันแล้ว Up Close and Personal ใกล้ติดประชิดตัวกับ Revenger Kit แล้วก็เวฟกับน้ำยาขนมชั้น feel ดีดี น้ำยาก็อร่อยนะ คนที่ดูช่องผมประจำจะรู้เลยว่าปกติผมไม่ค่อยรีวิวน้ำยาแต่ตัวนี้มัน บอกก่อนว่าเริ่มครั้งแรกเริ่มเวฟ 2-3 คำแรกเนี่ยมีความรู้สึกแบบ มัน ยังไงก็ไม่รู้นะ แต่ยิ่งเวฟยิ่งอร่อย แปลก แล้ว feel พอเวฟเวฟไปสักพักหนึ่งมันเป็น all day vape ได้เลย เดี๋ยวเรามาพูดกันนิดนึงเรื่องของ ตัว Revenger ที่ผมพูดค้างไว้แล้วผมก็ตอนทำรีวิวครั้งแรกมันจะมีใบนี้มา นี่ใบนี้เขาบอกว่า tips on how to choose the right coil and mode ไม่อ่านเอง <laughs> ช่วยเองมันก็จะมีเขียนด้านบนที่มันเป็นตารางเนี่ย ตารางนี้ก็จะเขียนว่า recommended watts for each GT coil under different mode as below ก็คือวัตต์ที่แนะนำของคอยของ GT Core ก็คือของคอยนั่นแหละ แต่ละตัวของตัวคอยนะ ในโหมดต่างๆ นี้เรามาดูตรงตารางนี้โหมดด้านบน มันก็จะเขียนมันจะมีคอย GT 2 GT 4 GT 6 GT 8 แล้วมันมีโหมดทำให้ชมแล้วแต่ละโหมดเป็นอย่างไร ทีนี้ยกตัวอย่างเช่นตัวที่ผมใช้อยู่เนี่ย ตัวที่เวฟอยู่ตัวเนี้ย มันคือ GT8 พอ GT8 ปุ๊บ เนี่ย GT8 แล้วตอนนี้เป็นโหมด normal เพราะฉะนั้นก็ดูตรงกลาง ก็แปลว่า 50-110 วัตต์ ดีที่สุดที่ 60-80 วัตต์ ในขณะที่ถ้าเผื่อเราเปลี่ยนโหมดเป็นโหมด High มันได้ 40-80 วัตต์ และดีที่สุดถึง 55-70 วัตต์ แต่ถ้าใครอยากจะเป็นแบบโหมด Soft ก็ 60-110 แล้วก็ดีที่สุดที่ 70-90 วัตต์ มันก็ขึ้นอยู่แล้วแต่ว่าเราใช้โหมดอะไร เลย get แล้วว่าอันเนี้ยตอนนี้ท้ายสุดผมว่าผมลงตัวนะ ตัวนี้ตัว GT8 เนี่ย ผมเวฟที่ 77.7 วัตต์ มันออกมา 0.16 โอห์มเขาบอก 0.15 ก็ออกมา 0.16 ก็ไม่ถือว่าต่างกันเยอะ แล้วก็แนะนำที่ 50-110 วัตต์ แต่ดีที่สุด 60-80 ผมก็ดันไปถึง 77.7 วัตต์ เลขสวยแล้วก็ feel ดีดี อันนี้ก็ขึ้นเป็นนาฬิกามาอีกแล้ว นี่มีนาฬิกาด้วย feel ดีดี เดี๋ยวเราลองดันดู แต่ว่าคงไม่ดันไปจนถึง 110 วัตต์ มันดีสุดที่ 80 ลองสัก 90 วัตต์ 90 วัตต์ นี่ 90 วัตต์ แล้วก็เปิดรูลมสุด ใครที่ชอบอะไรอุ่นๆนะ ผมว่าอันเนี้ย 90 ยังพอไหว แต่ว่าสำหรับผมเองเนี่ย ผมจะเป็นคนที่ลากยาวนิดนึง ก็ 77.7 วัตต์กำลังพอดี ตัวนี้มันมาพร้อมอะตอม เพราะฉะนั้นได้ฟังเสียงลมโฟลว์มันไม่เห็นอย่างนี้นะ มันไม่โล่งถึงขนาดนั้น อาจจะเป็นเพราะว่าคอยลมที่ผ่านคอยเข้ามาเนี่ย รูคอยมันเล็กก็ได้ feel ก็ออกมากำลังดีไม่โล่งมากเกินไป ตินิดนึงสำหรับคนที่จับแบบอย่างเงี้ย ผมจับอย่างนี้ใช่ไหม เวลาเวฟ ถ้าถนัดอย่างเงี้ย หน้าจอมันฝังเข้าไปอยู่ในมือ แต่ว่าถ้าเผื่อเป็นเวฟด้วยหัวแม่มือ กดแบบนี้มันก็จะอยู่อย่างนี้พอดี มันก็แล้วแต่สไตล์การเวฟของแต่ละคน มันก็ได้เหมือนกัน แต่พอดีช่วงระยะหลังเนี่ยผมชอบที่แบบมาใช้นิ้วชี้มากกว่า พอนิ้วชี้ปุ๊บ จอมันฝังเข้าไปอยู่ในมือ พอจะเปิดขึ้นมาดูว่าหน้าจอเท่าไหร่ เอ้า ผิดด้าน ต้องเปลี่ยนกลับมาถึงจะเห็น ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร ขนาดกำลังดี จับพอดีมือมาก เป็นมอสถ่าน2ก้อนที่ขนาดกระทัดรัด แล้วก็อีกตัวหนึ่งมันมีตัว Revenger X ออกมา เมื่อกี้ให้ตอนที่ทำ Up Close and Personal ให้ชม เป็นตัวนี้ ตัวนี้น่าจะเป็น Touch Screen ออกมาหลายปีแล้วตัวนี้ แต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีอะไรจะรีวิวก็เอาของเก่ามารีวิวบ้าง แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีผู้โชคดีรับยกเอาไปทั้งชุดเลย ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามรบกวนกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วย ช่วยกันกดไลค์ แชร์คลิปออกไป แชร์ช่องออกไป แล้วก็ถ้ามีอะไรอยากจะแนะนำอยากจะคอมเมนต์อยากให้นำเสนอส่วนไหน อยากให้นำเสนอเรื่องอะไร แนะนำกันมาได้ครับ เช่นเคยครับ ท่านที่ยังสูบบุหรี่อยู่เลิกสูบบุหรี่เถอะครับ การสูบบุหรี่ไม่มีอะไรดีเลย ถ้าเลิกได้ก็ยินดีด้วย ถ้าเลิกไม่ได้ลองหาตัวช่วยตัวช่วยหนึ่งที่พิสูจน์แล้วว่าช่วยให้เลิกสูบบุหรี่ได้นั่นก็คือ vaporizer ไม่ได้บอกว่า vaporizer ปลอดภัย 100%แต่ปลอดภัยกว่าการสูบบุหรี่แน่นอน เลิกสูบบุหรี่วันนี้เลยนะครับทำเพื่อสุขภาพทำเพื่อตัวคุณเอง และที่สำคัญทำเพื่อคนที่คุณรักการสูบบุหรี่เป็นอันตรายต่อสุขภาพสำหรับวันนี้ผม Ace Vaper กับ vaporesso Revenger ต้องขอลาไปก่อน โอกาสหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ